สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับมากันในเรื่องของเงินโอนเข้าบัญชี 3 กลุ่มวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 กลุ่มเปราะบางรายใหม่ลงทะเบียนเพิ่มได้แล้วนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังข่าวสารรายละเอียดเรื่องนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับจะจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับประชาชน 3 กลุ่มในงวดเดือนพฤศจิกายน 2566 โดยโอนเงินเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ได้แก่กลุ่มที่ 1 เงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบรัฐบาลช่วยเหลือครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 600 บาทโดยผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะสิทธิ์ได้ตามขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอให้นะครับสำหรับในเรื่องของการตรวจสอบนะครับให้ท่านนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็จะพบกับหน้าจอนี้นะครับให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลนะครับที่ เป็นข้อมูลส่วนตัวของท่านเองนะครับเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะมีปฏิทินนะครับในการจ่ายเงินนะครับว่าในเดือนนี้นะครับก็คือวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นั่นเองนะครับแล้วก็เดือนธันวามกรากุมภาท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบได้จนถึงเดือนกันยายน 2567 เลยนะครับว่าเงินเข้าตรงกับวันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับและเมื่อเข้าไปนะครับก็ให้ระบุเลขประจำตัวบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับแล้วก็ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กแรกเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลที่เห็นในภาพนะครับก็จะเป็นตัวรหัสยืนยันนะครับรูปภาพนะครับแล้วก็กดค้นหาข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะเจอสถานะนะครับว่าเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับสำหรับกลุ่มแรกผ่านกันไปแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่2นะครับสำหรับในกลุ่มที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ600ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุนะครับก็คือถ้าท่านอายุ 60 ปีถึง 69 ปีจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนอายุ 70 ปีถึงอายุ 79 ปีจะได้รับ 700 บาทต่อเดือนอายุ 80 ปีถึง 89 ปีจะได้รับ 800 บาทต่อเดือนอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับทั้งนี้หลังจากที่กระทรวงมหาดไทยได้มีการปรับเกณฑ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่นั้นนะครับซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับจากเดิมการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะไม่มีการปรับเบี้ยระหว่างปีงบประมาณแต่ระเบียบใหม่ล่าสุดนะครับกำหนดให้มีการปรับอัตราจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อเดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไปนั่นเองยกตัวอย่างเช่นในระหว่างปีงบประมาณผู้สูงอายุมีอายุ 70 ปี 80 ปี หรือ 90 ปีบริบูรณ์ครบพอดีในเดือนถัดไปก็จะได้รับการปรับเบี้ยยังชีพขึ้นทันทีตามขั้นบันไดเช่นอายุครบ 70 ปีในเดือนตุลาคมในเดือนพฤศจิกายนที่จะได้รับเงินนะครับก็จะได้ปรับจาก 600 ได้รับเป็นเพิ่มเป็น 700 บาทนั่นเองนะครับไม่ต้องรอปีงบประมาณใหม่นะครับส่วนผู้สูงอายุคนใดที่เกิดวันที่ 1 ในเดือนที่ครบอายุนะครับก็จะได้รับเงินในเดือนนั้นทันทีนะครับพูดง่ายๆคือถ้าวันเกิดมีการครบอายุ นะครับเมื่อไหร่ก็จะได้รับเงินเพิ่มในเดือนถัดไปทันทีนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ต้องไปอัปเดตอะไรใหม่นะครับกลุ่มถัดไปคือกลุ่ม ที่3นะครับเบี้ยผู้พิการนะครับ800ถึง 1,000 บาทนะครับตามเกณฑ์อายุนะครับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีจะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือนผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับสำหรับทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ในทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนเพิ่มได้นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับอยากจะลงทะเบียนในกลุ่มไหนก็สามารถติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางรายใหม่สามารถติดต่อลงทะเบียนเพิ่มได้นั่นเองถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมีการอัปเดตข้อมูลนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเปราะบางทั้ง3กลุ่มนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายเอกเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มาอัปเดตข้อมูลหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ถ้าท่านชื่นชอบคลิปข่าวสารดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอัปเดตอะไรจะมาทำคลิปในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ